สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะแพรมีวิธีหนึ่งที่ดีมากๆเลยจะมาแนะนำให้กับทุกคนได้รู้จักนะคะ วิธีนี้ดีมากๆสำหรับคนที่รู้สึกว่าเฮ้ยชีวิตเราทำไมมันแย่มากเลย เรารู้สึกไม่มีความสุขเลย แล้วจมอยู่กับความทุกข์แล้วเราก็ไม่รู้ว่า เฮ้ยเมื่อไหร่เราจะมีความสุขได้สักที เราอยากจะสลัดความทุกข์นี้ออกไป อยากจะสลัดความคิดนี้ออกไป ก็ทำไม่ได้ วิธีนี้จะช่วยคุณได้อย่างแน่นอนค่ะ แพรเชื่อว่าหลายๆคนนะคะ มีอนาคตที่ต้องการ มีสิ่งที่อยากจะได้ในอนาคต มีความฝันนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ อยากที่จะเจอคนที่ใช่แล้วก็มีครอบครัวที่อบอุ่นนะคะ หรือว่าอยากที่จะมีความก้าวหน้าในหน้าที่การงาน อยากที่จะประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจ มีเงินทองมากมาย ซื้อบ้าน ซื้อรถในอย่าง และมีชีวิตในไลฟ์สไตล์ที่เราอยากได้ ทุกคนมีความฝันด้วยกันทั้งนั้นนะคะ ไม่ว่าจะใหญ่หรือเล็กก็ตาม เวลาที่เรานึกถึงความฝันของเราใช่ไหมคะ เราก็จะรู้สึก โอ้ รู้สึกดีมีความสุข นึกถึงสิ่งที่เราอยากได้ แต่บ่อยครั้งค่ะ การนึกถึงอนาคตมากเกินไปเนี่ย มันก็ทำให้เราเนี่ยมีความเครียดแล้วก็ความวิตกกังวลเกิดขึ้นนะคะ เพราะว่าเรารู้ว่าอนาคตเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอน เราไม่รู้อย่างแน่ชัดว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นกับเรากันแน่ สิ่งที่เราอยากได้อยากมีสิ่งที่เราพยายามทำงานอย่างหนัก พยายามทุ่มเทกำลังกายกำลังใจเพื่อทำให้มันสำเร็จเนี่ย สุดท้ายแล้วมันจะประสบความสำเร็จแบบที่เราคิดไว้หรือเปล่านะคะ ไม่มีทางรู้ได้แน่นอนเลย ยิ่งเราคิดถึงสถานการณ์ที่มันไม่เป็นใจ คิดถึงอนาคตที่จะเป็นด้านลบนะคะ มันก็ทำให้เรามีความเครียด ยิ่งเราคิดถึงมันมากขึ้นเท่าไหร่นะคะ สมองในส่วนหน้าของเราเนี่ยค่ะ ก็จะทำการกระตุ้นทำให้เขาคิดเยอะ เวลาเราคิดด้านลบใช่ไหมคะ มันก็ทำให้เราเนี่ยมีความรู้สึกในด้านลบเกิดขึ้นมากขึ้นไปอีกค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นนอกจากความเครียดและความวิตกกังวลแล้วนะคะ มันยังทำให้เราเนี่ยมีชีวิตที่ไม่มีความสุขกับปัจจุบันด้วย เรามีเงื่อนไขกับตัวเองค่ะว่า เฮ้ย เราจะต้อง เอ่อ มีบ้านหลังใหญ่เท่านี้ มีรายได้เท่านี้ซะก่อน ต้องเจอคนที่ใช่ ถ้าสมมุติต้องมีคนที่มารักเราซะก่อน เราถึงจะมีความสุขได้ เรามีเงื่อนไขกับชีวิตมากมายเลยค่ะ กว่าที่เราจะมีความสุข และการที่เราไม่มีความสุขแบบนี้ค่ะ มันเกิดจากการที่เราเนี่ยมองถึงด้านลบมากจนเกินไป โดยลืมคิดไปเลยว่าไม่ว่าจะเกิดความผิดพลาดหรือล้มเหลว ไม่ว่ามันจะเกิดผลยังไง สุดท้ายแล้วเราได้อะไรบางอย่าง สุดท้ายแล้วมันมีมุมมองด้านบวกให้เรามองเสมอ เอาละค่ะ เพื่อทำให้ชีวิตเรามีความสุขนะคะ แพรอยากมาชวนให้ทุกคนนะคะ ตั้งคำถามกับตัวเอง สาม ข้อ ไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นกับเราก็ตาม และทำให้เรามีความทุกข์ คำถาม สาม ข้อนั้นได้แก่ จากเรื่องราวที่เกิดขึ้นในอดีตของเรา ไอ้สิ่งที่มันผิดพลาดล้มเหลวเนี่ย มีอะไรบ้างที่มันเป็นเรื่องราวดีๆ ที่เกิดขึ้น สิ่งที่เราได้มากขึ้นกับชีวิตจากเหตุการณ์นั้นๆ และคำถามที่สองนะคะ เรารู้สึกขอบคุณอะไรบ้างจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และคำถามที่สามค่ะ เราเรียนรู้อะไรบ้างจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เหตุการณ์นั้นทำให้เราเก่ง แล้วก็ให้เรามีความสามารถมีประสบการณ์มากขึ้นในเรื่องอะไรบ้าง ถ้าคุณตอบคำถามสามข้อนี้กับตัวเองได้นะคะ มันจะทำให้เราเนี่ย unlock ถึงอนาคตที่มันเอ่อไม่แน่นอนนะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น และไม่ว่าประสบการณ์เราจะเจอความผิดพลาดล้มเหลวยังไงนะคะ ถ้าเรามองในด้านที่ดีว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นมันมีด้านบวกเสมอ เราเจ็บปวด เราล้มเหลว แต่เราได้เรียนรู้ แล้วก็มีบางสิ่งบางอย่างที่มันเพิ่มขึ้นมาในชีวิตของเรา เราก็กำลังจะสนับสนุนให้ชีวิตเราเนี่ยดำเนินไปข้างหน้าในแบบที่เราต้องการท้ายแล้วนะคะ เราเนี่ยเป็นเจ้าของความคิดแล้วก็ความรู้สึกของเรานะคะ ถ้าเราอยากที่จะมีความสุขง่ายๆ คือคิดถึงสิ่งดีๆ คิดถึงด้านบวก คิดถึงการเรียนรู้ คิดถึงการเติบโตนะคะ เราก็จะมีความสุขได้ และไม่ว่าอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ เราสามารถมีความสุขได้ตั้งแต่ตอนนี้เดี๋ยวนี้เลยค่ะ หนังสือรักตัวเองนะคะ เป็นหนังสือที่แพรเพิ่งเขียนมา เสร็จล่าสุดนะคะ แล้วในหนึ่งบทเรียนนี้นะคะ ก็จะมีเรื่องของ อดีตเราไม่ใช่อนาคตนะคะ ซึ่งแพรจะพูดถึงวิธีการที่สมองเราอ่ะคิดไปเองว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตแล้วอ่ะจะเกิดขึ้นกับอนาคตของเรานะคะ และวิธีการที่เราอ่ะจะก้าวข้ามผ่านมันไปได้นะคะ ใครสนใจสามารถสั่งซื้อได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ